วาดรูปในแบบของผมเอง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงอะไรเนี่ย อย่างแรก
ว่า
จะเป็นคลิปที่ยาวมากๆอะไรแป๊บนึงนะทุกคน ประมาณนี้แหละ วาด
ว่า
ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้บรรทัดเหมือนผมก็ได้นะ
มาดูนี่นะมาดูนี่นะว่า
แป๊บนึงนะคุณ เสร็จไปแล้วขั้นตอนหนึ่งทุกคนแต่ว่าต่อจากนี้เราจะทำอะไร TikTok ไม่มีใครรู้ <laughs> หยอกหยอกหยอกครับหยอกครับหยอกครับแป๊บนึงนะ ขอตีสี่เหลี่ยมให้มันได้ก่อน เกมนี้น่าสงสารนิดนึงนะ ไม่เชิงน่าสงสารไม่ค่อยชอบตรงที่มันไม่มีทำให้รูปทรงแบบสี่เหลี่ยมอะน่าเกลียดมากเลยอะพวกเรา ใช่ไหมอ๋อแล้วลืมบอก อันนี้เป็น layer 1นะทุกคน อย่าเข้าใจผิดเด้อ อย่าเข้าใจผิด อย่าเข้าใจผิด เท่าที่เราจำได้นะ ขอดูจากนิ้วเราก่อน ทุก โอเค จำได้แล้ว ผมไม่ได้บอกทุกขอไข่กันแล้วนะ ผมบอกว่าทุกขั้นของนิ้วที่มันเป็นแบบเนี้ย กึบกึบแบบเนี้ยไป มันจะมีความยาวที่ไม่เท่ากันนะ ส่วนนิ้วโป้งนี่คือเราทำไปเลยก็ได้นะเพราะนิ้วโป้งมันทำจึงง่ายสุดอะแต่ถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นก็วาดวงกลมมั้ง หรือว่าทำสี่เหลี่ยม ทุกคนทำนิ้วโป้งฝีมือเราไม่ค่อยจะมีด้วยสิ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกว่าจะได้ ไม่ใช่ละ นิ้วก็อาจจะแปลกๆเพราะนี่คือรอบที่3ที่วาดส่วนรอบ1กับรอบ2คันนี้ ก็เพิ่งวาดเป็นครั้งแรกๆแหละ ถ้าจะใช้ทริคผมก็ใช้ได้เด้อ แต่ว่าใช้แล้วจะไม่ค่อยสวยดี เฮ้ย แล้วผมลืมเปลี่ยน layer เลย อ้าว ผิด layer แล้ว วางผิด โอเค ตอนนี้ก็จะมาวาดสี่เหลี่ยมนะทุกคน นิ้ว ได้ละ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะจำไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องสนใจ แล้วนิ้วเราก็จะมีลายแบบนี้ใช่ไหม ตรงข้อนิ้วทุกคน โดยเฉพาะนิ้วโป้งเนี่ย ทุกคน ถ้าทุกคนไม่รู้ตรงไหนก็ดูที่ข้อนิ้วโป้งตัวเอง มันจะมีอยู่ ทุกคนน่าจะรู้แหละ ผมเป็นคนวาดไม่ค่อยจะตรงอะไรสักขนาดนั้น แต่ก็วาดได้อยู่แหละ ไม่ค่อยชอบวาดตรงเส้นเลือด เพราะเส้นเลือดเนี่ยมันเป็นอะไรที่วาดยากเนี่ย ก็อาจจะไม่วาดเส้นเลือดนะทุกคน เพราะไม่ชอบวาดเส้นเลือด เฮ้ย อะไรติดมือ ทุกคนวาดได้ไหม <laughs> ไม่รู้แต่ว่า วาดอย่างนี้ก่อน นี่ชอบวาด มันเป็นอะไรที่วาดง่าย พวกมวก <laughs> ง่ายกว่าเดินเล่นข้างสนามหญ้า ข้ามนะไม่ใช่ข้าง วาดไม่ตรงหรอก ตรงอันเนี้ย ตรงวงกลมที่วาดไว้มันคือลากไว้เพื่อให้เรามั่นใจจะได้เท่ากัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่วาดไม่ค่อยเท่ากันหรอก แต่ข้างล่างใช้ อันเนี้ยไม้บรรทัดตรงเนี้ย นี่มันขึ้นสีฟ้า น่าจะเห็นนะ โอเค เล็บไว้ทำทีหลัง ฮึด โอ๊ย ทำไมนี่มันอ้วนจัง นี่มันอ้วนกว่าตัวฉันอีก ลากลงมา แล้วก็ปึ๊บ นิ้วก้อยคือนิ้วที่สั้นที่สุด เพราะฉะนั้น ข้างบนไม่ต้องไปแคร์ครับ ฮึ ไม่ต้องแคร์ ไม่ต้องแคร์ มันจะตรงลงไป ลำบากใจแฮะ ไม่เป็นไร เฮ้ย ทำไมมันวาด คลิปนี้นานพิเศษ ทุกคนต้องมีความอดทน หรือว่าถ้าใคร อยากจะแบบดูเร็วๆเลยนะ แนะนำให้ปรับเป็นความเร็วคูณ2 จะไม่ปรับก็แล้วแต่เลย แต่ว่าตอนนี้เราขอแป๊บหนึ่งนะทุกคน เอามือมาว่างไว้ตรงนี้ ส่วนข้างล่างนี่คือทุกคนจะทำไงก็ได้นะ แต่ผม ไม่มีสูตรกับข้างล่างเลย ผมมีแต่สูตรกับ นิ้ว อุ้ย ออกมาดูอีกทีทำไมนิ้วโป้งมันแปลกๆนะทุกคน ขอแก้ไขแป๊บนึงนะครับ เหมือนว่าผมจะวาดวงกลมไปตรงนี้ใหญ่ไป ไม่เป็นไรทุกคน เราแก้ไขได้ โอเค เริ่มทำ แก้ไข เอ๊ะ มันจะมีขึ้นมานิดนึง แล้วก็ <coughs> แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้วาดต่อกันเฮ้ย ทุกคนวาดได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ข้างหลังว่างหนแล้วกันนะ หนึ่ง เผื่อดูไม่ออก ได้ไหมทุกคน เอ้ย มันมือมันอ้วนๆนะทุกคน เราต้องทำให้ข้อมือด้านล่างใหญ่ เราจะทำผิดพลาด เราเคยทำผิดพลาด เดี๋ยวแก้ไขให้เสร็จ เดี๋ยวกลับมา เพราะทุกคนดูแล้วก็เห็นความผิดพลาดผมเยอะก็ เดี๋ยวลองแก้ไขดู และนี่คือสิ่งที่ตลกที่สุดในโลก ทุกคนนิ้วโป้งพิการ ทุกคนช่วยนิ้วโป้งด้วย โอเค ทำต่อ มันก็ยังไม่ได้สักที ฝีมือสุดได้แค่นี้แล้วทุกคน นิ้วมันอาจจะไม่ค่อยสวยแต่ว่า เวลาลงสี <laughs> โอเค ส่วน อันนี้คือฝีมือเก่าเราที่เราตั้งใจทำเป็นชั่วโมง ส่วนนี้10 นาที นั่นแหละก็ต่างกันนิดนึงมั้ง โอเค แต่ว่าทุกคน ด้านหลังหายไปก่อน รำคาญ ด้านหลัง โอเค สีเนื้อ ไปหาในนี้เลยดีกว่า ง่ายกว่า ตรงนี้มี อันนี้แล้วกัน เล็บมันอาจจะแปลกๆนิดนึง เขาอาจจะเป็นเล็บผมก็ได้ทุกคน ไม่รู้ครับ <coughs> ส่วนสีเล็บก็สีแบบนี้แล้วกัน ก็ได้แหละ มั้งนะ แล้วก็สีขาว <coughs> เป็นการไอที่เสียงเบามากๆทุกคน นั่นแหละเล็บผมเป็นแบบนี้ ถ้าเล็บใครไม่ได้เป็นแบบนี้ก็อย่าว่านะว่าลง สีเล็บผิดเนี่ย ความเป็นจริงสีตรงนี้มันเป็นสีชมพูมันชมพูน้อยกว่านี้นะไม่ได้อ่อยขนาดนี้ แค่ทำแบบนี้เฉยๆ ปลายเล็บผมมันเป็นสีขาวผมก็เลยทำสีขาวไปด้วยเลย เหมือนมือผมไหม ไม่รู้ไม่เหมือนหรือเปล่ามันไม่เหมือนแหละไม่ค่อยเหมือน แต่มันก็เหมือนอยู่แหละ แล้วก็ตรงกลางมือจะมีตรงนี้ ใช้สีที่ โอเค แล้วก็แปรง ปิดแปรงใหม่ เสียงไม่ค่อยคึกคักเลยตอนนี้ คือขนาดใหญ่ไป เอ้ย ไม่ใช่ครับ เลยนะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกคน ไม่ต้องสนใจนะครับ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีจริงๆ นะ นิ้วโป้งมีแต่อ่อนๆ ทุกคนถามว่าทำอะไรอยู่ แป๊บหนึ่ง แต่แค่สีชั้นนอกกับที่สีชั้นใน ไม่เชิงอะ เอาสีเนี้ยทาทับไป ระหว่างที่รอก็หาอะไรทำได้ทุกคน เร่งสปีดหรือข้ามไปเลยก็ได้นะ ถ้าอยากดูก็เร่งสปีดก็พอ ระบายสีขั้นเทพ มั้ง นะ ได้แหละมั้ง มั้ง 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 ทุกคนบอกว่าพูดแต่มั้งไม่ได้เด้อ ได้แหละ ไหม ไม่มั้งก็ไหม ได้แหละไหม บ๊ายบายทุกคน แค่นี้ละกัน ภาพศิลปะสุดเทพมั้ง